เพราะว่าเธอคือดวงใจ เป็นแรงความหวังและเป็นลมหายใจ
สายบันเทิงไม่ควรพลาดนะคะ กับคันนี้เครื่องเสียงแน่นๆ ราคาเพียง 259,000 บาทนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อเพจอยุธยาออโต้คาร์ได้เลยนะคะ
My heart มี only you แต่ว่า you มี only fan วันนั้นที่เคยควงแขนคงเป็นแค่ฝันใช่ไหม My heart มี only you อยากให้รู้ว่ารักเท่าไรให้เธอไปแล้วทั้งใจ ถ้าหากฉันเสียเธอไป ฉันยอมตาย